เจอแล้วนี่เนาะนี่ นอนรับเฉยนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังเนาะ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ กระปอมพี่น้องกระปอม อ๊อบนี่ เรียบร้อยพี่น้อง มองเพลินๆอาจสิบ่เห็นนะพี่น้อง มับ นี่ มับ นี่ ฝีมือโคตรเทพนี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่ ไปหามาแล้ว จะได้บัวลายเนาะ
สิจ่ายบ่กูสิตัดให้
นี่เนาะ ทำการย่างบัดนี้เดี๋ยวย่างแล้วก็
เนี่ยบริษัทได้สิพัน
สิเอาไป ฝักแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเนาะพี่น้อง
ปันผักล่า ว่าตอนนี้ว่าอะไร
เรียบร้อยเนาะ ก้อย
ผักเสริมไหม
โอเครอด กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับ หนุ่มนาพากินพาเที่ยวมื้อนี้หนุ่มนา มา พาพี่พาน้องมา เยี่ยงกระปอมเนาะมาไต่กระปอมเนาะพี่น้อง ว่าสิได้บ่มื้อนี้ มา เดียว รุ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้บ่ได้ เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยงกันเลยเนาะ จักสิได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิ ไปเบิ่งคลิปเต็มกะคือเก่าพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มนาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้พาทั้งมาหากินทั้งพาเที่ยวป่าเนาะพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
ดูแลมันตัดเอาบ่
เจอแล้วเออ เจอแล้วนี่เนาะนี่ นอนรับเฉยนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังเนาะ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ กระปอมพี่น้องกระปอม อ๊อบนี่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่เนาะหลังจากจับมาได้แล้ว ฮะก็ได้สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวเงี้ยงไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ อ้าวขี่รถเงียงเอาพี่น้องเราเอา ตามไทยทางนี่แหละ เอาพอดีพ่อหมูเลยพอดีเงียงน้ำหมูเลยเนาะ นี่เห็นไหม มีหมูรวมทางเลยพี่น้อง ได้ไหมเชียว พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไกลๆเลยเนาะ โอ้ยไปบ่ได้ทาง เห็นบ่พูดพูดนอนอยู่ บ่เห็นเนาะพี่น้องได้จับมาให้เบิ่งเนาะ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่ มองเพลินๆอาจสิบ่เห็นนะพี่น้อง มับ นี่เนาะ นี่ข้างทางนี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยว จ้าอีพ่ออีกแล้วเนาะพี่น้อง กระปอมเนาะ มา นี่ คือบัวใหญ่วะ คือมีแต่ต้นน้อยๆเหรอวะ สำนี้ก็ พอใช้ได้พี่น้องยังว่า ยังบ่ใหญ่เนาะ พออีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ในไฟตรงหน้านั่น นี่แหละขาวๆนี่ พาไปเบิ่งไกลๆเนาะ ตัวใหญ่นี่พี่น้องตัวนี้ นี่ โอ้ย ฝีมือโคตรเทพนี่พี่น้อง อุ้ยเจอแมงอีหยังพี่น้อง นี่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  นี่นี่แมงอีหยังพี่น้องนี่ โอ้บ่เคยเห็น นี่คืองาใหม่นี่ นั่น คือแมงอิหยังพี่น้อง มันบ่แม่นกลางไม้หรือว่างาไม้มันเป็น แมงไม้เด้นี่ นั่นเห็นบ่ ไปละ หากระปอมกันต่อ นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่ ไปหามาแล้ว จะได้บ่หลายเนาะ นี่ นี่เฮาก็สิทำการ ก้อยเนาะไปย่างแล้วก็มาฝักฝักแล้วก็ก้อยใส่บักม่วง
เอาเลยเหรอทุง
นี่เนาะ
เฮียทุง
มี ม่วง หน่อย เดี๋ยวเราสิไปย่างกันเลยเนาะ
ดีใจบ่กูสิจัดให้
นี่เนาะ ทำการย่างบัดนี้
ว่ามีเงินสอง
เดี๋ยว ย่างแล้วก็
มีเงินสิบพัน
เนี่ยบริษัทได้สิพัน
สิเอาไป
ท้องบริษัทตัวไหน
ฝักแล้วก็ก้อยเนาะ
เป็นเช้าพันคือได้
ก้อยใส่ม่วง
ถือได้น้ำมันอะไรกินกินอยู่
ไปกินอยู่แล้วอันสัตว์
ซอยม่วง
กูหิวข่าวแล้วกูเมื่อขอประตูเนี่ยกูบ่เปิด
ขั้นตอนต่อมาเนาะพี่น้อง
ปัดผักล่า
ฝักฝักเลยฝักมุนๆเลยเตรียมพร้อมนี่คือหมกม่วงหน่อยม่วงซอเนาะ
ยังเอ็ดกูไว้ได้แต่
ก็เอาพริกขึ้นหน่อยเดียวเถอะวะ
พอช่วยหัวผักหอม
แล้วมึงเอาหอมไปด่างนะ
พ่อมันเผ็ดไปเลยสิ
นี่เนาะ พริก
ซอยหัวผักหอมไทย
แล้วก็ ข้าวคั่วเนาะ
นี่หัวผักอะไร
มันบริใบมันจะได้
นี่หัวผักนี่
ก็เชิญเลย
ไปตัดต่อแล้วบัดนี้พี่
หัวตอนนึงว่าออกแล้ว
เรียบร้อยเนาะ ก้อย ถึงขั้นตอนซีม แล้วเบิดเลยบ่นี่
ค่อยเจอ
ใส่เบิดเลยวะ
ก็เชิญไหม
ใช่เรื่องตัด
โอเครอด
เป็นไง
โอเคโอเค
วิ่งมาเชิญนะ
เรื่องจบ
เอาเลยเนาะพี่น้อง ก้อยแล้วแล้ว นี่ก็น้ำหน้าก็สิได้ปิดคลิปตัวเพียงเท่านี้เนาะ สิได้มา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งนะ เอ่อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่า สบายดีคลิปหน้าพบกัน ผมน่าจะเห็นยังอีกอะ ฝากติดตามพี่น้องสิได้ เฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆ